สวัสดีครับผมก็อยู่กับแม็ค คันเร่งจมนะครับ ครับเมื่อนี้เขาก็มา ถอนรุ่นมันนะครับ ถอนหญ้าว่าซั่นเถาะเออนะครับ เบิ่งสภาพ โครงการ หมื่นล้านนะครับผมโอ้ บอย หญ้าอีโพยแม่ย่านรกนะครับผม โคตรหกอ่ะ บอกตรง นี่ไม่ได้มาถอนนานนะครับนี่แนนก็ หามองถอนอยู่ หญ้าไหม เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อ ปุ๋ยนะครับผม ระเบิดหัวมันนั่นเอง เจอระเบิดไปนี่ หัวนี่นั่นแหละ เท่าเสาบ้านอ่ะเออ ไม่รู้ว่ามันจะเท่าเสาหรือเปล่าเนี่ย
แล้วว่ามาฉีดยาวะไม่เห็นตาย
ฮะ
แล้วว่าไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่เห็นตาย
เออฉีดยาฆ่าหญ้าบ้าบอลเลยไม่เห็นตายเลย ให้น้องแนนมาฉีดนะครับ เรียบร้อยไม่เห็นตายเลย ดู สภาพ เยอะกว่าเดิมอีกต่างหากหรอวะนี่ ซื้อมาผิดหรือเปล่า บำรุงหญ้าเออ บรรยากาศยามเช้านะครับต้นมันเราก็สูงประมาณนี้แหละ เท่าอกเรานะครับผม ประมาณอกอกนะ
นู่นถ่วมหัวกันมีอืม
ตรงหัวก็มี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ ถอนรุ่นมันนี่ครั้งแรกนะครับนี่ ที่มาได้ถอน ตั้งแต่ปลูกมานะครับปลูกมันมานี่เพิ่งได้มาได้ถอนเนี่ยเออ เห็นว่าฉีดไปครั้งหนึ่งแล้ว ไม่เห็นได้ผลเลย คือเกา ใบมันแต่ใบฟางผลมันจะเป็นอาจอาจจะเป็นเออเป็นไอเป็นคล้ายๆเป็นเพียเป็นอย่างกินเลย เนี่ย คล้ายๆมันเป็นโรคนะครับ ใบมันเป็น เป็นหยักๆจังซี่นะครับ เป็นแบบ งงๆงงๆแงกๆจังซี่ ประมาณแดดๆเราก็กลับแล้ว แดดออก แดดคักๆก็กลับแล้วนะครับอันนี้มันเศร้าอยู่ <coughs> ถอนไม่ได้ฟ้าวดอกไปเรื่อยๆครับ ซ้ำได้ไปขับรถนะครับผม ต้องอย่างไร ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมง ประมาณเจ็ดโมงนะครับแดดยังยังจ้าเลย ผมประมาณเก้าโมงน้อยกลับละ เก้าโมงกลัวกลับกลับบ้านไปกินข้าว อาจจะไปซื้อปุ๋ยนะครับผม ปุ๋ยมาใส่มัน ก็บ่ได้หวังว่าหัวใหญ่แล้วครับผมนะครับมัน เป็นพื้นที่ที่ว่า น้ำท่วมแน่ยังไงไปนะครับมันบ่เคยปลูกดิหม้องนี้บ่เคยปลูกอีกเทื่อ ไม่ได้หวังดอกว่ามันสิใหญ่ปานใดนะครับอืม พอมีทีมีทางเราก็เฮ็ดไปนะครับผม เราสิมาถิ่มไว้บ่ได้นะครับ แล้วเขาว่าเขาขี้คร้านนี่ล่ะแม่นบ่ล่ะ เราก็ต้องเฮ็ดไป หาเฮ็ดไปซั่นล่ะ ถอนมา เขาไม่ใช่มือถอนนี่ ฮะ
อะไร
เข้ามาเอามือถอนนี่
ดึงออกไหมล่ะ
ดึงออกอ่ะ ดึงออกอีกมั้ง นี่ไงดึงออก เอาบอกจกจกทางทางออก ออกละ ใช่เคยปลูกอ้อยไหมเคยดิเนาะ
เออ
ตรงนี้น่ะ
เออ
เมื่อก่อนแนนเคยปลูกอ้อยนะครับตรงนี้
น้ำท่วม วัว
น้ำท่วม
อะไรเจาะไม่รู้
อะไรเจาะ
ไม่เป็นไรหรอก
เจาะต้นอ้อยนะ
แมงเจาะ
แมงเจาะ โอ้ เหนื่อยดิแต่ละคน นักเลย ฉีดยาขายยาบ้าบอเลยครับ
น้ำท่วมด้วยน้ำท่วมด้วย อืม
นะท่วม น้ำท่วมประมาณ ช่วงไหน เดือนมิถุนาไหม
อืม
ตายเลยนี่
หนาว
เน่า โอ้ ไม่กำ นี่ครับมันเสี่ยงนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นคล้ายเป็น พื้นที่พื้นที่ลุ่มนะครับมันเป็นหนาม่านี่ก็คือ เรียบร้อย เฮ็ดหยังบ่ได้เลย มันต้องถอนก่อนนะครับผมเสียหัวหน่อยหัวใหญ่สร้างหัวมัน ครับถอนแม่งหมดละ ส่วนโลกดิ ถอนถอนให้มันสะอาด ไม่กินเอ่อดูด ดูดสารอาหาร อ่า ใกล้เคียงต้นมันนะครับ นี่ ใกล้เคียงต้นมันเขาก็ต้องทางออกครับหัวมันสิบ่ใหญ่นะครับ ทางออก ว่าใจเสียเจมมากู้ซอยอยู่ มือใดบุนี่ เสียเจมนี่อ่า จะเอารถมากู้ซอยอยู่ มันไถเร็วก่อนอืม ก็เดือนไหนวะประมาณเดือนไหนวะสิเด็กคูดอะเธอ
เออ
ฮะ ประมาณเดือนแปด แปดน้ำท่วมก่อน มิถุนาเดือนหกเอง มิถุนาเดือนหกนี่ก็หนา หนาน้ำแล้วเริ่มมาแล้ว ครับ อืม เบิ่งครับ มัน เดี๋ยวไปเบิ่งฟังพุ่นครับผมเบิ่งฟังพุ่น มันสิแตกต่างจากฟังผิวฟังผิวมันก็ต้นงามอยู่ดิ ฟังผิว ต้นพอใส่ได้นะครับผม ไปเบิ่งฟังพุ่นครับ เบิ่งครับ ฟังผีก็ ค่อนข้างจะเป็น นี่นะครับ อย่างที่ผู้ชมเห็นนะครับ เอฟ ซี เห็นนะครับนี่ เหมือนเป็นโรคอหย่างสักอย่างครับผมบ่ฮู้คือกันนะครับผม คนที่ฮู้ก็คอมเมนต์มานะครับ ให้ใส่อีหยังจั่งใดปุ๋ยอีหยัง เบิ่งเอานะครับจั่งใดมันคือสิหายนะครับนี่ นี่จั่งซี้ เป็นโรคอีหยังบุนี่ นี่ครับเบิ่ง เอฟ ซี เบิ่ง อันนี้ก็คือ เฒ่าแก่ผมให้มานะครับ ให้พันธุ์มันมาแล้วก็เลยได้ปลูกนะครับผม ปลูกไปนะครับ ตามเฮาว่างเฮาหยังก็เฮ็ดไปนะครับ บ่ได้ท้อได้หยังเฮาก็ เฮ็ดได้เบิดล่ะคนเฮาน่ะ มีสองมือสองเท้านำกันนะครับ ฟังพี่ คือหนาแล้วแต่หญ้าฟังพุ่นหลายหลายนะครับ ฟังพี่บ่ค่อยปานใด ลองพี่ได้ลองพุ่น หลายแฮง ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอ่อ ถากรุ่นมั่นก่อนครับผมนะครับ ช่วยแนนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวบ้านยังไงก็ฝากติดตามแม็ค คันเร่งจมด้วยนะครับผมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามเข้ามาชมนะครับผม ขอบคุณครับ